ก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับผมคลิปนี้มีอะไรดีๆมาแนะนำนะครับทุกคนครับก็แอปนี้ครับผมเป็นแอปดูคลิปนะฮะทุกคนจะได้เงินนะครับและก็มีโค้ดฟรีๆให้ใส่นะครับคุณจะได้รับ1ดอลลาร์เป็นแบบฟรีๆกันเลย นะครับผมก็อัตราการแลกเราไปดูกันเลยนะครับผมนะนี่คืออัตราการแลกของมันนะครับสามารถแลกได้แทน 0.10 แลกได้เลยนะครับจนถึง50ดอลลาร์นะครับผมซึ่งก็จะมีโค้ดให้ใส่นะครับซึ่งทุกคนสามารถใส่โค้ดได้ที่มุมบนด้านขวาตรงที่มีคำว่า redeem นะครับผมตรงนี้สามารถใส่โค้ดได้เลยนะฮะ และโค้ดนะครับสามารถเอาใจจากที่ตรงนี้เลยนะครับกลางสปินเนี่ยที่คำว่าฟรีนี่ครับสีเขียวนี่เลยกดไปเลยเมื่อเรามาหน้านี้แล้วนะครับผมมันจะเด้งเข้ามาหน้านี้นะครับโค้ดจะอยู่ที่คำว่า more นะครับผมนะ กดที่คำว่า more แล้วกด copy code นะครับผมนี่ฮะเมื่อเรา copy code นะครับผมเราก็สามารถเอาเพื่อนเราใส่ได้หรือเรานะครับจะเอาให้ใครใส่ก็ได้นะครับผมและโค้ดของผมนะทุกคนสามารถใส่ได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งโค้ดของผมไว้ให้นะครับทุกคนจะได้รับ1ดอลลาร์นะครับและก็มาแลกตรงนี้ได้เลยนะครับ 0. ผู้ชายคนนี้นะฮะก็ได้หยิบเสื้อขึ้นมาแล้วก็ถามว่าบอสคุณจะไปไหน ก็ได้มีเสียงการจับเสื้อนะฮะ ซึ่งเขาคนนี้ก็คือพระเอกของเรานั่นเองนะครับ ไปล่าผีเนี่ย ภาพก็ได้ตัดไปหน้าอาคารดอเซตนะครับ ผู้หญิงคนนี้ก็ได้พูดขึ้นมาว่าพี่หยวนน่ารักไหม เออไม่เห็นต้องถามเลยลูกเหอของฉันน่ะน่ารักอยู่แล้ว เธอก็ได้เข้าก่อนนะแล้วก็พูดนะว่าเรียกคำพูดได้ถูกต้องเลยเลยเคพูดได้ดีมากนะคะ พี่หยวนจะว่าฉันไหมคนที่มั่นกับคุณในวันนี้ควรเป็นน้องสาวของฉันสุเหอนะคะ และเขาเนี่ยก็ได้ตะคอกใส่ผู้หญิงนี่ครับว่าผู้หญิงโง่แบบนั้นเนี่ยเทียบกับเธอไม่ได้หรอกนะ นี่นะเธอไม่ใช่เพราะสายเลือดก็คงไม่ต้องอยู่ด้วยกันกับน้องสาวแบบนั้น ซึ่งภาพนะฮะก็ได้ตัดไปยังชายหญิงสองคนนะครับ คุณสามารถได้มั่นใจได้ว่าเมื่อเธอตื่นฉันจะพบว่าชายคนหนึ่งเข้าไปห้องเธอของแบบเงียบๆเมื่อถึงเวลาที่ผู้อาวุโสเจอเธอในเหตุการณ์โดยบอกว่าเธอเป็นคนไม่สะอาดและสิ่งนี้ควรได้รับการแก้ไข มันก็คงเป็นแบบนั้นอ่ะนะ ซึ่งเธอนี่ฮะก็ได้ทำหน้าตาน่ากลัวนะฮะ เธอเป็นคนทำใช่ไหมมันคงเป็นสิ่งที่หลินซูเหอจะกลับมาพูด ฉันได้จัดการเรียบร้อยแล้วและเมื่อส่งคนออกไปฉันก็จะปิดตาของเธอทันทีและทำให้เธอไม่ได้ยิน จากนั้นก็จะนำไปหมู่บ้านบนภูเขาที่แห้งแล้งเพื่อขายไปเป็นภรรยาของจอมวายร้ายเธอไม่รอดแม้ว่าเธอจะมีความสามารถก็ตาม ลินโลเหอทางที่ดีที่สุดคือการฆ่าตัวตายแล้วค่อยมาแก้แค้นฉันในโลกหน้าละกันเนะอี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 ใหญ่โง่ จู่ๆนะฮะก็ได้มีแก้วมาขว้างบนหัวเธอนะฮะเปล่ง ลูเหอเป็นอะไรเปล่า เจ็บใครกันที่เป็นคนทำฉัน ก็ได้มีหญิงสาวคนหนึ่งนะยืนต่อหน้าเธอซึ่งเธอเนี่ยก็เป็นนางเอกของเรื่องนี้นั่นเองนะฮะที่ได้ตายและเกิดใหม่นะครับ ฉันเองแหละ เธอเนี่ยผมก็ได้ตอบด้วยความ ตกใจนะฮะว่าน้องสาวทำไมเธอถึงกลับมาที่นี่ได้กัน แม่ ฉันได้ยินมาว่าพี่สาวของฉันเนี่ยกำลังจะมั่นกับคู่มั่นของฉันและน้องสาวจะมาแสดงความยินดีกับงานมั่น นี่เนี่ยเป็นการต้อนรับไม่ใช่เหรอ เธอเนี่ยก็ได้ตำหน้าตกใจนะฮะเกิดอะไรกันขึ้นมันเป็นไปได้ยังไงกัน ขยายหลินซูเหอผู้หญิงโคตรโง่คนนี้ไม่ได้ถูกฆ่าตายหรืออย่างนั้นเหรอ แล้วทำไมถึงมาอยู่ที่งานมั่นได้กัน และยิ่งกว่านั้นตอนนี้ดูเหมือนว่าเธอจะแตกต่างจากปกติเป็นเล็กน้อยแฮะ ใช่แล้วบุคลิกของเธอเปลี่ยนไป แต่จริงแล้วเปลี่ยนคนใหม่ตั้งอากแล้ว นี่หลินซูเหอเนี่ยไม่ใช่คนโง่หรอกเหรอเป็นเพราะคู่มั่นถูกแย่งแล้วถูกยั่วอย่างนั้นเหรอนี่หรือว่าสองพี่น้องจะคว้าชายเดียวคนเดียวกันนะ ฉันคิดว่าตัวจริงขี้เล่นมากกว่านะ รอดูสิ แล้วใครคือคู่มั่นตัวจริงกันล่ะ เธอนะฮะก็ได้ทำหน้าโหดเหี้ยมนะฮะและพูดขึ้นมาว่า ตำแหน่งนั้นเนี่ยต้องเป็นของฉัน ฉันน่ะ จะไม่ปล่อยให้อีน้องพาชายฉันไปหลอกนะ น้องสาว เธอเนี่ยก็ได้ทำหน้าตาน่ารักนะฮะและถามมาว่า เธอมาได้ยังไงอย่างนั้นหรอ น้องสาวทำไมไม่พูดล่ะพี่กลัวมากนะ ความหย่อนคล้อยและเดียงสาพร้อมน้ำตาซ่อนเร้นน่าสมเพชเล็กน้อย ท่าทางว่าอ่อนแอและได้รับความเห็นอกเห็นใจและการโต้แย้ง สมบูรณ์แบบ ต้องการเป็นนางมารใช่ไหม ไม่ว่าเธอจะงดงามขนาดไหนมันก็ไม่สามารถปกปิดผู้หญิงกันด้วยได้ เธอนะฮะก็ได้ส่งเสียงหัวเราะเบาๆนะฮะ <laughs> ทำไมถามแปลกๆงั้นล่ะ รู้ไหม ฉันสามารถบอกผู้มีส่วนร่วมได้ทีละคนเลยนะ ซึ่งในตอนนี้นะครับผมทางฝั่งพี่สาวของนางเอกนะฮะได้ดูหน้าตาซีดเซียนมากเลยนะครับ ไอจีคือฉันหมายความว่าฉันกลัวเธอจะว่าฉันน่ะ ก็น้องสาวของฉันนะไม่ได้กลับมาเมื่อคืนเลยคิดว่าเธอไม่ต้องการมีส่วนร่วม คือพูดผิด ลินซูเหอ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับไอ้ผู้ชายคนนี้นะครับผมมันต้องแต่งงานกับน้องสาวนะครับก็คือนางเอกของเรานะฮะที่ตายและเกิดใหม่นะครับซึ่งมันนะฮะได้ไปแต่งงานกับพี่สาวนะครับและพี่สาวของนางเอกนะครับผมก็อยากจะแต่งงานกับไอ้ผู้ชายคนนี้มากนะครับ และผู้ชายคนนี้เนี่ยก็ได้ชี้ และก็ด่าพูดออกมาว่า คุณไม่ได้มางานปาร์ตี้ด้วยตัวของคุณเองแต่คุณจะขอโทษคนอื่นเนี่ยนะ พี่หยวน คุณยอมแพ้ซะเถอะตอนนี้รูเหอจะแต่งงานกับฉันในตระกูลทรงแทนเธอเอง นางเอกของเรานะฮะก็ได้ยิ้มนะฮะ ฉันบอกคุณว่ายอมแพ้ซะ ซึ่งเธอก็ได้พูดว่าทรงหยวนซื่อคุณเข้าใจอะไรผิดไปหรือเปล่า นางเอกก็ได้นั่งลงนะฮะแล้วก็พูดว่า ฉันไม่ได้บอกว่าจะมั่นกับคุณตั้งแต่แรกอยู่แล้วนี่ ฉันขออยู่ที่นี่แสดงความยินดีกับความผูกพันของพวกคุณ ซึ่งสองคนเนี่ยก็ได้ตกใจเป็นอย่างมากเลยนะครับ เอ๊ะ ฉันรีบเลยไม่มีเวลาเตรียมของขวัญดังนั้นขอส่งข้อความแสดงความยินดีที่ฉันได้ยินระหว่างทางก็แล้วกันนะ แย่งของคนอื่น แล้วยัง ซึ่งเธอนะฮะเขาได้ชี้นิ้วนะครับไปด้านหน้านะครับซึ่งผมนะฮะชอบนางเอกแนวนี้มากๆเลยล่ะครับ บทต่อไปคือ ตำตัว อะใหญ่นี่ น้อยคนต่ำ ฉันรู้ประโยคถัดไป เธอนะฮะได้นำตำหน้าตะลึงและโกรธอะไรอีกแล้วนะครับผมลินซูเหออีตัวนี้ข้าทำให้ฉันขายหน้าในที่สาธารณะ ฉันไม่ปล่อยแกไปแน่ นี่นั่งลงก่อนเลย อ๋อครับ โครงบทนี้ค่อนข้างจะเหมาะอธิบายเธอแย่งคู่มั่นของน้องสาวเธอเป็นลูกคนที่สามเหรอ น่ารังเกียจเธอคิดว่าฉันไม่เจียมตัว พูดแบบนั้นทำไมน้องสาว เธอเป็นคนที่บอกฉันว่าไม่ต้องการแต่งงานกับพี่ชายหยวนตอนนี้เธอมาที่จากมั่นเพื่อดุพี่อีกอย่างนั้นเหรอ ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีเธอมีผู้ชายคนอื่นแล้ว และเธอนะฮะก็ได้เหมือนหยิบการ์ดอะไรบางอย่างนะฮะ นั่นเป็นเหตุผลที่เธอไม่ต้องการแต่งงานกับพี่ชายที่อยู่ห่างไกล ดูนี่สิทุกคน นี่น่ะเป็นหลักฐานว่าเธอน่ะอยู่กับผู้ชายคนอื่นเมื่อคืนนั้น และคนที่มาร่วมงานนะฮะก็ได้พูดนะครับว่าว้าวเธอมีเกี่ยวข้องกับทรงอยู่แล้วแต่เธอก็ไปมีผู้ชายคนอื่นอีกแต่กลับมาเพื่อแกล้งทำตัวสูงรบกวนงานมั่นของพี่สาว ผู้หญิงคนนี้นี่แย่จริงๆเลย อ่ะนี่ก็ไม่ใช่ภาพของฉันนะถ้าจะพูดมันก็พูดได้แต่การถ่ายภาพมันตอนนอนหลับเป็นปัญหาไม่เปลี่ยนเลยนะพี่สาว ถ้างั้นฉันก็มีวิธีรักษาร่างกายนี้ด้วยวิธีของเขาเอง ฉันถ่ายรูปตอนนอนของพี่สาวเอาไว้ด้วย เอามันกลับมาให้คุณดู อะไรกันนะ ไม่เห็นเลยเหรนดูเหอะตอนที่หลับแต่ก็ยังดูเร่าร้อนนะ ดูรูปนี้สิเธอน่ะไปนอนเล่นกับผู้ชายนะถึง20คนตื่นเต้นจะยืนไม่ไหวแล้วแบบนี้ ซึ่งเธอนี่ครับก็ได้จับแขนนะครับผมไอ้ผู้ชายคนนี้ที่จะแต่งงานด้วยเนี่ยฮะ ไม่อย่าไปฟังคำพูดไร้สาระภาพถ่ายนั่นน่ะมันไม่จริงนะคะ แน่นอนว่าคนที่นอนอยู่นะมันไม่ใช่ฉันเลยพี่หยวนต้องเชื่อฉันนะ การคิดและชมไปด้วยจะช่วยมีลมร่วมกับการแสดง ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นรู้เหอะฉันเชื่อเธอ พี่หยวน เชื่ออีก ขอบคุณนะพี่หยวน ไม่เป็นไร อันธพาลสองคนนั้นไม่ได้โง่และพวกเขารู้ว่าเขาสามารถถ่ายรูปได้ในภายหลัง และหลังจากนั้นกลับมาจากอวกาศฉันก็ไปสอนวิธีให้กับพวกเขา นี่พี่สาวคนดีของฉันขอแสดงความยินดีกับการมั่นของคุณกับเธอ ทรงหยวนซือด้วยนะ Green Head Man เป็นสัตว์หายากดังนั้นโปรดช่วยรักษามันด้วย แต่พี่สาวฉันขอเตือนเธอไว้หน่อย อย่าลืมเรียกกรดไอยาลูโรนิกในครั้งต่อไปปล่อยให้แพทย์ทำให้ถูกต้อง เธอนะฮะก็ได้จับไหล่พี่สาวเนี่ยอย่าเผลอไปหลอกเขาโดยไม่ตั้งใจล่ะ ไม่งั้นจะกลายเป็นคน โง่และ ต่ำทราม ซึ่งเธอนะฮะก็ได้ทำหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวนะฮะแล้วก็พูดขึ้นมาว่าลิ้นรูฮะ